สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BaBe IZ eight T วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มาดูไอเทมในคลังของผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธ ชุด แล้วก็ฉายานะครับ ไปดูกันว่าชุดและอาวุธของผมจะหมดไปเท่าไหร่นะครับ ในแต่ละชุดนะครับ แต่ว่า ไอ ดี แต่ละคนนะครับ อยู่กับความโชคดีนะครับ ถ้า ไอ ดี ไหนโชคดีเยอะ ก็จะเสียเงินไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นที่ฉายานะครับ ในฉายานะครับ ผมคิดว่าฉายาที่ทำยากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นฉายาในส่วนของ Glass Cannon นะครับ เป็นฉายาที่ทำยากมาก และมีเงื่อนไขในการทำนะครับ เพื่อนๆต้องชนะ ห้าสิบ ตาและในโหมดเดี่ยวเท่านั้นนะครับ รวมถึงยศต้องแพลตินัมขึ้นไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญต้องห้ามเก็บกระเป๋าเก็บอาวุธ แล้วก็เก็บชุดเกราะนะครับผม เพราะฉะนั้นเล่นยากพอสมควรเลยครับ แต่ฉายานี้นะครับ ผมทำเสร็จมาประมาณเกือบหนึ่ง หนึ่งปีกว่าๆแล้วนะครับ ก็จะดูจากวันได้รับเนาะ ต่อไปนะครับ เป็นในส่วนของฉายาที่ทำไม่ค่อยยากครับ แต่มันจะไปยากที่ความสำเร็จ ความสำเร็จของเพื่อนๆต้องครบ หกพัน นะครับ ฉายานี้ถึงจะปลดล็อกเนาะ ต่อไปเป็นในส่วนของกรอบรูปนะครับ ผมคิดว่า ไอ ดี ของแต่ละคนนะครับ ต้องมีกรอบคอมมาประดับ ไอ ดี เนาะ แต่ของผมนะครับก็เล่นมาตั้งแต่ซีซั่นสามละ แต่เพิ่งมาจริงจังประมาณซีซั่นสี่ขึ้นเนาะ จนถึงปัจจุบันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดเนาะ ชุดที่ผมชอบที่สุดใน ไอ ดี ผมนะครับ ณ ปัจจุบันตอนนี้ก็จะเป็นชุดฟาโลนะครับ เพราะว่าเวลายิงมันมีฝีคิวขึ้นด้วยนะครับ ทุกปืนแม้แม้กระทั่งหมัดเนาะ ส่วนราคาบาดเจ็บของชุดฟาโลนะครับ จนถึงมาเวลสี่ประมาณเกือบ หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของชุดครบรอบหนึ่งปี ซึ่งชุดนี้นะครับ ผมหมดไปทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าบาทเหมือนกันครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของชุด คิงกิโนล่านะครับ หรือว่าชุดมังกรนะครับ หรือเพื่อนๆเรียกว่าชุดมังกรเนาะ เป็นชุดที่สวยนะ ผมว่าองค์ประกอบอะไรก็ดูดี ชุดต่อไปนะครับ จะเป็นชุดครบรอบ สอง ปีของ PUBG Mobile นะครับ ซึ่งชุดที่ PUBG Mobile ตอนครบรอบ สอง ปีเนาะ เขาเอาเข้ามา สอง ตัวนะครับ หนึ่ง เป็นชุดสีขาว แล้วก็จะมีหมวกแบบอ่ามีเรืองแสงอยู่ที่หน้าหน้านะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนของชุดมานะครับ เหมือนกับยูนิคอร์นเนาะ ซึ่งชุดตัวนี้นะครับ ไม่มีให้เล่น ไอไม่มีให้เปิดได้ สิบ ยู ซี นะครับ ต้องเอาแลกเท่านั้น สองตัวนี้รวมๆกันแล้วประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าบาทที่ผมโดนนะ แต่บางคนที่เขา ไอ ดี เขาไม่ได้โชคดีเนาะ เขาก็โดนไปเก็บประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเหมือนกันนะครับ ในส่วนของกรอบชุดชมพูนะครับ ชุดที่ผมชอบที่สุดเนาะจะเป็นชุดอีกานะครับ เพราะว่าชุดอีกาดูรวมๆมาเนาะจะเหมือนกับชุดพรางพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นเขามีโปรเข้ามาต้องเติมเออต้องใช้ ยู ซี ทั้งหมด หมื่น ยู ซี แล้วก็จะได้ชุดนี้เข้ามานะครับ ก็รวมๆประมาณ สามพัน สี่พัน กว่าบาทเนาะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะดูในส่วนของปืนนะครับ ปืนที่ผมมีก็จะเป็น เอ เค เนาะ เอ เค ก็จะเป็น เอ เค อีกาที่ยิงเป็นอีกาเนาะ เอ็ม สิบหก ก็ไม่มีอะไรมากครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของสกานะครับ สกาก็สกาสีทองเนาะ เอ็ม โฟร์ ผมมี เอ็ม โฟร์ ไดโนเสาร์เวลหนึ่ง แล้วก็ เอ็ม โฟร์ โจ๊กเกอร์เวลหนึ่งเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของปืนกอซ่าอาร์ค แล้วก็ อ่า คิว บี แซด เอ็ม เจ็ดหกสอง เอ็ม หนึ่งสี่เจ็ด แล้วก็ จี สามหก เนาะก็จะเป็นปืน basic เนาะ ต่อไปเป็น snipe นะครับ คานะครับผมผมมีคาทองนะที่ชอบที่สุดเนาะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ เอ็ม สองสี่ M อ่า เอ ดับเบิลยู เอ็ม ต่างๆนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น skin snipe นะครับ skin snipe ของ เอส เค เอส วี เอส เอส Mini เอ็ม เค สิบสี่ เอส แอล อาร์ คิว บี ยู แล้วก็ เอ็ม เค หนึ่งสอง ผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้เนาะ ต่อไปจะเป็นของ เอส เอ็ม จี นะครับ ปืนที่ผมชอบก็จะเป็น ยู เอ็ม พี เนาะ จะเป็น ยู เอ็ม พี Piano หรือว่า ยู เอ็ม พี หนึ่งปีนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Victor Victor ค้างคาวนะครับ อ่า เป็นเวลสามเนาะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของลูกซองนะครับ ลูกซองผมก็จะชอบในส่วนของลูกซองซีซั่นเนาะ เพราะว่ามันเป็นลูกซองสีทองเนาะ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอาวุธระยะประชิดนะครับ กระทะนะครับผมเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องใช้มากเลย ในส่วนของอาวุธระยะประชิด กระทะที่ผมชอบที่สุดนะครับ ก็คือกระทะครบรอบหนึ่งปีนะครับ มันจะมีเสียงด้วยนะครับ เดี๋ยวเชิญรับชมในคลิปได้เลยครับต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนของ skin ยานพาหนะเนาะ แต่ผมไม่ค่อยมี skin ยานพาหนะเยอะพอสมควร เพราะว่าผมไม่ได้สะสมเก็บไว้นะครับ ส่วนร่มนะครับ ผมก็ที่ชอบที่สุดเนาะ จะเป็นร่มลายมังกรนะครับ ก็คือร่มตัวนี้นะครับ เป็นร่มครบรอบไอ้สองปีเหมือนกันเนาะ แล้วไอ้ที่มันมาไอ้กิจกรรมสองปีเหมือนกันนะครับต่อไปก็จะเป็นอีกร่มหนึ่งนะครับ ซึ่งร่มนี้จะเป็นร่มของการทำภารกิจนะครับ ถึงจะได้ร่มนี้ตัวนี้มาเนาะ ก็สวยอยู่นะ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของระเบิด ซึ่งระเบิดที่ผมชอบมากก็คือระเบิดฟาโรตัวนี้นะครับ สวยมาก แต่ตอนที่เราเอาไปถือจริงๆเนาะ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ไอ ดี นี้เนาะ รวมๆจริงๆก็โดนไปเก็บประมาณ หนึ่งแสน กว่าบาทเนาะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบความเกลือของผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ